หวานใจไอซ์อภิษฏา เรียกได้ว่าไอซ์อภิษฏาออกมาแจ้งข่าวดีว่า เตรียมเป็นว่าที่คุณแม่ใหม่ป้ายแดง โดยในตอนนี้อายุครรภ์ 3 เดือนแล้ว ทางนี้สาวไอซ์อภิษฏาได้บอกเล่าเรื่องราวต่างๆ ผ่านทางช่องอภิษฎาเดย์ซึ่งมีผู้จัดการส่วนตัวและคุณยายป๋อมแปมนั่งร่วมพูดคุยด้วย โดยเล่าเส้นทางความรักกับแฟนหนุ่มชาวฝรั่งเศส ที่เจ้าตัวบอกว่าอายุมากกว่า 4 ปี และเหตุผลที่ไม่เปิดเผยว่า ก่อนหน้านั้นไปดูหมอ หมอบอกว่าจะมีคนเข้ามานะ แต่เป็นคนต่างชาติ แต่เราไม่ชอบฝรั่ง เคยบอกเพื่อนเอาไว้ หลังจากนั้นอาทิตย์เดียวก็เจอเลย ผู้ชายส่งข้อความไปหาเพื่อน บอกอยากรู้จักมีการนัดแล้วนัดอีก แต่เราแคนเซิล เราผิดนัดประมาณ2รอบ เพื่อนก็บอกว่าให้ไปเจอจบๆ ถ้าไม่ชอบก็จบ เพราะเคยพูดกับเพื่อนเราว่าไม่ชอบฝรั่ง ยังไงก็ไม่ชอบ แล้วที่หมอตอกแตกบอกว่าจะเจอคนฝรั่งเศส คนนี้ก็เป็นคนฝรั่งเศสจริงๆ และย้อนไปในปีพ.ศ. 2563 หมอรักเคยทักว่าปี 65 จะมีคนเข้ามาทำให้เราท้อง และบอกว่าไอซ์เป็นดวงที่ไม่ใช่เข้ามาตามตอกออกตามประตู ห้ามจัดงานใหญ่ไม่งั้นพัง เราก็คิดว่าอายุปูนนี้ใครจะมาจับ และหมอรักบอกว่าต้องเงียบๆเข้าไว้ ความรักจะดี ถ้าเปิดจะมีปัญหา ตั้งแต่เขามาขอแต่งงาน เราก็อยากจะประกาศนะ แต่เราก็กลัวพัง เพราะเราอยากมีลูกมาก แต่เรายังไม่พร้อม เขาก็บอกว่าให้บอกเขาจะได้ไม่เสียเวลา เขาบอกว่าต้องการอะไรถึงไม่พร้อม เขาบอกเราประมาณ5คำถาม และก็ปล่อยให้เราพูดไป สุดท้ายเรามั่นใจแล้ว ก็บอกว่าถ้ากลับมาเดี๋ยวเราจะมาสร้างครอบครัวกัน เรื่องแต่งงานแต่งเฉยๆมากเลย เพราะรักครั้งเก่ามันล่ม สิ่งที่เราคิดไว้มันเป็นอากาศมากเลย เป็นเหตุผลที่ทำให้เราไม่อยากจัดงานแต่งงาน คุณแม่อยากให้มีงานเล็กๆ แต่พ่อบอกว่าเป็นงานของลูกไม่ใช่งานของเรา เท่านั้นจบเลย ไปหาหมอทุกอย่างในการทำให้ลูกติด ทั้งสายมูต่างๆ ทำหมดเพื่อให้มีลูก กว่าที่จะเคลียร์สิ่งต่างๆ หลังจากนั้น3เดือน เราก็กินยาจีนเพื่อทำให้สมบูรณ์ วางแผนเอาไว้นานมาก พอรู้ว่าน้องมา หลายอารมณ์มาก แล้วเราจะทำอย่างไรต่อ ตอนนี้ปรับตัวได้แล้ว แต่ยังห้ามออกกำลังกาย ตอนนี้ท้อง3เดือนกับ2สัปดาห์ วันที่ไปบอกคุณพ่อคุณแม่เขาก็ดีใจมาก ส่วนสาเหตุที่ว่าทำไมไม่โพสต์ภาพแฟน เขาชอบประเทศไทยเวลาที่อยู่ที่นี่ เขาเป็นแค่ฝรั่งเศสคนหนึ่งที่ไม่มีใครรู้จัก คือเขามาจากครอบครัวที่เพียบพร้อม มีหน้าที่การงาน เขาบอกว่าอยู่ประเทศไทย เขาอยากจะสบายๆรีแลกซ์ เราเลยอยากเก็บพื้นที่ตรงนี้เอาไว้ให้เขา ส่วนเรื่องลูกวางแผนคลอดที่ฝรั่งเศสเอาไว้ตอนแรก แต่เปลี่ยนใจเป็นที่ประเทศไทย ขอให้ลูกอยู่ประเทศไทยจนถึง10ขวบ ตอนนี้รู้เพศแล้ว ถ้าถามว่าอยากได้ลูกชายหรือลูกสาว เคยอยากได้ลูกชายเพราะเราเป็นสาวห้าว แต่พอเจอเด็กผู้หญิงแล้วรู้สึกน่ารักจังเลย